รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่รุก Channel วันนี้นำบันทึกหมากมาฝากทุกท่านกันเช่นเคย หมากฝั่งสีแดงเป็น AI ครับหมากฝั่งสีขาวเป็นผู้เล่น PlayOK ไปดูแต้มบุกในกระดานนี้พร้อมกันครับ ผู้เล่น PlayOK เปิดหมากด้วยเม็ดขึ้นมา ดูว่าจะสู้กันยังไงในเกมนี้ ยันไว้ก่อนครับผมอย่าเพิ่งมาจังหวะนี้ ไม่ฟังเสียงครับปูเบี้ยคู่ขวาขึ้นมาเลยสำหรับผู้เล่น PlayOK ทำท่าเหมือนจะเป็นม้าขวา AI ซัดเบี้ยคู่กลางขึ้นไป จังหวะนี้ขึ้นเม็ดครับ จังหวะนี้ขึ้นโคนสำหรับ AI ก็เป็นช่วงแต่งองค์ทรงเครื่องครับผม ม้าขวา มาสู้กับ AI ในกระดานนี้AI เลือกใช้ม้าเทียม มันนะครับอย่ามาดูเทคนิคในการบุกม้าขวาโคนซ้อนเม็ดของ AI กัน จังหวะนี้แปรขบวนด้วย3เบี้ยครับผมตีขึ้นไป ซัดก่อนเลย ทำลายโครงสร้างหน้าเบี้ย จังหวะนี้เลือกใช้ม้ากินขึ้นไปครับ กินกันอีก ใช้เม็ดไล่ จังหวะนี้เริ่มที่จะ ละเลงเลือดครับผม มาอีกก็ซัดอีก โอ้โห หวดกันไม่ยั้งเลยครับเอาละทีนี้แต่ขุน AI ยังไม่ได้ขึ้นเลย จังหวะนี้ AI ครับผมเลือกหลบเม็ด หุบเม็ดครับ ผู้เล่นโอเคเดินเรือมาแต้มนี้ ไม่สนครับผม ตีปีกขวา โอ้โหเบี้ยริมไปเลย จังหวะนี้ไล่มา เพ่นก่อนจังหวะนี้ไม่อยู่แล้วผมโคนแรงจริงๆจังหวะนี้ทิมเบี้ยสกัดเบี้ยของ หมากสีแดงไว้ก่อน AI ดูเหมือนจะไม่สนใจปีกซ้ายเลยครับผม ทิ่มขวาขึ้นไปเลยจังหวะนี้ อย่างนี้ก็เข้าทางครับผมยัดไว้ก่อนครับ ดูว่าจะ ทำลาย เบี้ยริมของหมากสีแดงยังไงครับเนี่ย AI เดินเรือมาแต้มนี้ ก็ยังเป็นหนังชีวิตครับ ไม่ใช่ AI จะฝ่าไปง่ายๆเลยม้าขวาของหมากสีขาว ยัดไว้ก่อน AI สวนหมัดนี้ขึ้นไปโอ้โหจังหวะนี้ก็ยังพอมีที่ให้ดิ้นได้ครับ AI เดินม้ามาตำแหน่งนี้ มีอะไรหรือเปล่าจังหวะนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับ ดูว่าจะไปไหนครับม้าตัวนี้ โอเคลองเรือครับ โอ้โหเดินม้ามาตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้หรือเปล่า ก็ยังไม่เห็นมีช่องอะไรครับ ก็ยังไม่เห็นมีจุด เปราะครับสำหรับหมากสีขาว เดี๋ยวเรามาดูกัน ขึ้นขุน เอาละทีนี้เรือปีกซ้ายสตาร์ทเครื่องรอแล้ว ใช้โคนบุกขึ้นไป มาดูเทคนิคการทำลายโครงสร้างเบี้ยจังหวะบุกของ AI กันครับ จังหวะนี้เดินม้าขึ้นมา ก็ยังบุกไม่ได้ครับม้าขาว จังหวะนี้ครับผมแต่ว่า AI ถอนโคนมาตั้งรับ จะต่อไหมม้าขาว ไม่ต่อม้าครับผมเลือก เดินม้ามาตำแหน่งนี้ เตรียมตัวตี2จุดเลยสำหรับม้าขาวของหมากของผู้เล่น PlayOK นะครับ มาแล้วครับผม โดนไป2ปาก คงต้องทำอะไรบางอย่างสำหรับ AI ซัดม้าริมไปก่อนครับผมจังหวะนี้โชว์เข้าให้ ก็ยังเหนียวครับผมต่างฝ่ายต่างบุกครับหาจังหวะบุก คนขึ้นได้ โอ้โหทีนี้ครับผม ปาบปาบยังพอมีช่องให้โคนไหลยาวครับสำหรับ AI ขึ้นโคนเทียมขึ้นมา AI เดินโคนตะบันขึ้นไป โอ้โหเบี้ยดำเนินสะดวกครับผมจุดนี้โอ้โหถ้าสอนเรือได้ก็น่าจะ วุ่นครับผม เดินโคนมา ซ้อนไว้ก่อนตั้งรับเรือ AI โอ้โหจังหวะนี้ต่อเลย ก็ยังเหนียวผมยังไม่รีบร้อนครับผมเดินมาไป ตั้งรับจะมาไม้ไหนสำหรับ AI โอ้โหแต้มนี้จะทะลุมาถึงนี้ได้หรือเปล่าสำหรับโคนแดง เอาไงดี AI AI ยังไม่บุกครับ ผูกโคนเปิดช่องเรือ โอ้โหเรือเตรียมซ้ำอีก ในอนาคตอันไม่ไกลไม่ไกลนี่ครับผม เดินโคนมารับ AI โจมตีจุดนี้ครับผม เลือกโจมตีม้าเนี่ยไม่เบาจริงๆครับผม ช็อตนี้ โอ้โหใช้เรือลำนี้ซ้อนผู้เล่น PlayOK มาซ้อนเรือลำสำคัญอย่างนี้ครับผมโอ้โห แล้วเรืออีกลำหนึ่งนี่จะทำอะไรครับเนี่ย จังหวะนี้ เดินโคนบุกขึ้นไปโอ้โหตี2จุดเลย ไม่ไหวครับขอต่อเอาไหม AI ไม่สนครับผม บุกขึ้นไป โอ้โหดูครับเนี่ยเดินมาแต้มนี้AI มีแผนอะไรช็อตนี้ครับเนี่ย มีใครมองเห็นแผนร้ายของ AI บ้างครับช็อตนี้เอาไงดีผู้เล่น PlayOK แม่มันหยามกันอย่างนี้ กินเลยครับผมแม่มาซ่ากับเราเหรอนี่แน่จังหวะนี้ AI เดินเรือครับผมบุกขึ้นไป มีแผนอะไรซ่อนอยู่ครับสำหรับ AI โอ้โหจุดยุทธศาสตร์ จุดยุทธศาสตร์จุดยุทธศาสตร์โอ้โหดูครับเนี่ยม้าเดินก้าวเดียวก็ถึงขุนเลยครับผม สนุกแน่ จังหวะนี้ตั้งรับครับยังเหนียวอยู่ ไปไปมามาโดน AI บีบจนชิดเส้นเลยครับผม ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับ การผูกหมากบุกของ AI โขกไปหนึ่งทีก่อนหนึ่งสำหรับ AI ลุกไปทีหนึ่ง กินครับผม ช็อตนี้ เอาไงดี AI ดูครับเนี่ยการวางตำแหน่งร้ายมากครับช็อตนี้แต้มนี้ ตบมือเลย ลุกไปทีหนึ่ง โอ้โหเป็นการแยกขุนออกจาก พรรคพวกครับดูครับเนี่ย โอ้โห เรียกว่าขุดบ่อแยกเลยครับหลบครับผมหลบมาตานี้ พอหลบไปตาอื่นก็เหมือนกันครับ จังหวะนี้ เลี้ยวมานี่ ลุก หนังชีวิตครับสำหรับขุนขาว ลุกอีก มาเป็นลูกล้อครับ AI ก็ตามลุกอีก บอกแล้วโอ้โหลุกหลายรอบผมขอนั่งมั่งเถอะ AI ลุกอีกทีนึงเถอะ ไม่ได้แล้วครับทีนี้ ไม่เอาเสมอครับจาก AI เสริมม้าขึ้นไปโจมตีโคน โคนถอยหลังมา ตั้งรับ โอ้โห ชิดเลยครับสำหรับหมากสีขาว ชิดเส้นหนึ่งเลยครับผม หลังชนฝา นี่เองที่เขาเรียกว่าเข้าตาจนครับสำหรับขุน เอาครับอ่ะ ไล่เรือ จะไปไหมเนี่ยเรือแดง เรือแดงหลบมานี่ สนุก AI เลยครับผม ผู้เล่นครับไม่สนุกด้วยนะ AI จังหวะนี้เตรียมตัวแรกเลย AI เลี้ยวเรือมานี่โอ้โหแต้มนี้ จุกเสียดแน่นจริงๆโครงสร้างสอดรับกับนักกระดานจริงๆครับทุกคนโอ้โหใครได้ศึกษา การบุกของ EP นี้ต้องบอกว่าน่าจะเปิดโลกทัศน์ในการเล่นหมากรุกไทยได้อย่างยิ่งเลยครับโดยเฉพาะเยาวชนที่เริ่มสนใจในการเล่นหมากรุกไทยนะครับจังหวะนี้โอ้โหสุดยอดมากโครงสร้างหมาก อ่ะ จังหวะนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรครับจะมาไล่เรือหรือเปล่าแต่ว่าอาจจะช้าไปหนึ่งสเต็ปครับ AI บุกแล้วลุกไปทีหนึ่งช็อตนี้ เอาไงดีขุนขาว ปาดเหงื่อครับ ผู้เล่นของไม่ใช่ปาดเหงื่อแอดต้องปาดเลือดจังหวะนี้โอ้โหดูครับเนี่ย เอาไงดี AI ถ้าเราเป็น AI ช็อตนี้จะเผด็จศึกขุนขาวยังไง AI กินโคนครับ ลุกไปจังหวะนี้ ก็ยังมีช่องมีเชิงอะไรให้หนีได้ครับผมยังชิ่งได้สำหรับขุนขาว จังหวะนี้กินเลยจังหวะนี้ โอ้โหช็อตนี้โดนล็อกซะแล้วครับผมโดนล็อกปีกซะแล้ว เอาครับ AI จับเส้นไหนดี แน่นอนครับ AI ก็ ลุกเลยครับช็อตนี้ ไปไหนได้ครับไปไหนไม่ได้จริงๆ AI นี่เก่งในการบังคับตาเดินครับเดินมาได้ช่องเดียว ตามจิกเลยครับผม จิกลุกไปทีหนึ่งช็อตนี้ ดูโครงสร้างเบี้ยทุกคนผูกม้าโอ้โหเป็นชั้นเป็นชั้นเลย เอาครับ หลบมาตานี้ โอ้โห หลบมาตานี้ แม่เอาครับ แน่นอนครับผมก็ จับเรือครับผม ตะปบทำลุกจน ขุนแดงไปได้แบบนี้อย่างสนุกอีกหนึ่งกระดานครับผมหนีไปไหนก็ติดอยู่ดีครับ ร้ายกาจจริงๆครับกลในการไล่ไปกระดานของ AI นี่น่าศึกษาจริงๆครับเชื่อว่าทุกท่านที่เข้ามาศึกษาทั้งมือใหม่และมือเก่าเนี่ยน่าจะ ได้ประโยชน์จากบันทึกหมากบุกของ AI ใน EP นี้นะครับ ต้องขอขอบคุณครับผู้พัฒนาโปรแกรม AI และขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านครับที่ประชันหมากรุกไทยในกระดานนี้ให้พวกเราได้ศึกษากันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับและกลับมาดูแต้มบุกของ AI ได้อีกใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ